ค่ะอันนี้เราก็อยู่กันแถวสะพานและตรงนี้จะเป็นสี่แยกท่านแดงนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตลาดท่านแดงเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงมาก ใครๆก็จะต้องมาแถวนี้เพราะมีของอร่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดท่านแดงกันนะคะ ตลาดโบราณของเราค่ะ มีผลไม้แล้วก็ขนมขาย
จะเห็นได้ว่าเด็กๆแต่ละคนสนุกสนานนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาร้านขายยานะคะ แบบแผนโบราณ
ไปดูมวยหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนกันต่อเลยนะคะวันนี้มีแข่งกัน
ดูบรรยากาศของร้านก็จะแบบว่าจีนๆเลยนะ
3 รุ่นด้วยกันผลเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณทรงยศจิตตวิริยานุกูลค่ะ
มาซื้อของโบราณกัน เดี๋ยวเราจะพามาร้านขนมนะคะ เป็นร้านห้องแถวเล็กๆ ตั้งแต่เมื่อ30กว่าปีที่แล้วชื่อร้านพรมาริน เดี๋ยวนี้เปิดใหญ่โตมากเลย ร้านนี้เลยค่ะ
มันเก่าไปแล้วหรือเปล่า จะเบื่อกันแล้วหรือยัง ไม่รู้จริงๆไม่รู้ทำไม มันเหมือนอะไรก็เปลี่ยนไปทุกอย่างเธอเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า เธอเบื่อฉันแล้วหรือยัง ไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกันโลกนี้มันเร็วจนบางทีตามไม่ทั
เสร็จแล้วค่ะ ได้ขนมถุงโตออกมาเลย
นฉันชอบอะไรที่มันเหมือนเดิมชอบอะไรที่มันคุ้นเคยตามอะไรใครเขาไม่ค่อยทัน
นี่อร่อยมาก
ก็บอกว่าเราใช่ แต่ทำยังไงได้บอกให้ฉันได้รู้สักหน่อยตอบให้ฉันมั่นใจสักหน่อยบอกมาทีว่าใจของเธอยังรักคนเฉยเฉยบอกให้ฉันรู้ตัวสักหน่อยปล่อยเอาไว้ฉันกลัวสักวันเธอลืมฉันคงเศร้าเลยจะเป็นไป